ครองรักมานานกว่า 8 ปี โก๊ะตี๋โพสต์ซึ้งถึงแฟนสาวนอกวงการ ที่คบกันมานานกว่า 8 ปี อาจจะไม่ตอบโจทย์เหมือนชายทั่วไป เป็นคู่รักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมานาน 8 ปี โชว์สวีทหวานในไอจีอยู่บ่อยๆ สำหรับนักแสดงตลกชื่อดัง โก๊ะตี๋ อารามบอย หรือเจริญพรอ่อนละไม้ และกวางแฟนสาวนอกวงการ ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่วางแผนที่จะแต่งงานกัน ตั้งแต่เมื่อปลายปี 2563 แต่ก็ติดสถานการณ์โควิด -19 ระบาดอย่างหนัก ทำให้ต้องเลื่อนงานออกไปอย่างไม่มีกำหนด ล่าสุดเนื่องในโอกาสวันครบรอบ 8 ปี หนุ่มโก๊ะตี๋ก็ไม่พลาดที่จะโพสต์ถึงวันสำคัญ เผยความในใจว่า 8 ปีแล้วนะ ที่เราตัดสินใจที่จะเดินทางร่วมกัน ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่มอบให้นะครับ ปีอาจจะไม่ตอบโจทย์เหมือนผู้ชายทั่วไป อาจจะไม่หวานเหมือนใครๆ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาพาไปที่ไหน แต่ปีมั่นใจว่าความรักและความซื่อสัตย์ที่ปีมอบให้กวาง มันก็ไม่น้อยกว่าใครแน่นอน ที่มุ่งมั่นทุ่มเททำทุกวันนี้ก็เพื่ออนาคตของเรา ในสักวันความฝันเธอจะเป็นจริง รักกวางนะ #อารามบอย #รักนะ รู้ไหมฮึ #anniversary เอก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว